ก็มันจะมาในกระเป๋าแบบนี้นะ มันจะเขียนเอาไว้ว่า 168 สีนะ นี่ริว สีสวยมาก สีสวยจริง ดูดิ แต่อันนี้คือเราเรียงมาแล้วนะ อันนี้คือเราเรียงเองนะ เพราะว่าตอนที่เขามา มันจะแบบว่า คะสีมั่วๆมาเลยนะ แต่ว่ามันเป็นเลขก็จริง แต่บางอันมันก็แบบ มันเลขมันไม่ครบอะ มันไม่ได้1 2 3 4 5 6 7 9 10คือมันเรียงกันแต่ว่ามันจะมีไม่ครบ เห็นปะ แต่เราเรียงเอาใหม่อะ เรียงแบบว่า โทนเฉดสีไปเอา แต่ว่ามันเขียนเป็น168 สีก็จริงนะ แต่ว่าเนี่ยดูดิ มันมีสีซ้ำมาอันนึง ไอ สี CG7 น่ะ มันซ้ำมาอันหนึ่ง เท่ากับ เราได้สีไม่ครบ คือก็ได้แค่ตีซะสี 167 สีนะ แต่ว่า ถ้าถามว่าคุ้มไหม เราว่ามันก็คุ้มนะ แต่จำไม่ได้ว่าราคา มันอะเท่าไหร่ แต่ว่าถ้ารวมค่าส่งด้วยมันอยู่ที่ 522 บาท ก็ตกแท่งละ 522 บาท เราลองคำนวณดูนะ มัน 3 บาท เป็นเศษละตีซะ4 ตีซะแท่งละ 4 บาท คือคุ้มมากนะ คุ้มจริง มาในกระเป๋าแบบนี้ ข้างล่างมันก็จะเป็นแบบ เป็นอันนี้ไว้ให้เราใส่ ดูสิ สีสวยมาก สีสวยจริง สีสวยมาก โอเค เดี๋ยวเราจะไปลอง ทำชาร์ตสีให้ดูนะว่าสีแต่ละอันออกมาแบบไหน โอเค ไปเลย อันนี้เราอาจจะลองไม่ครบทุกสีนะ เพราะว่ามัน 168 สี อ่ะ ไม่ใช่สิ 167 สี เพราะมันซ้ำมาอันนึง เราจะลองสีแดงก่อนนะ นี่ Witch Red สีแดง อันนี้ เห็นไหมเอ่ย เราขีดให้ดูนะ โอ้โห แดงเข้มมาก แต่ว่าเราว่าเนื้อสีมันโอเคนะ ในราคาตีสัก4 บาท ถือว่าโอเคคุ้มอยู่นะ ลองนี้สิ Rose Pink นี่นะ เห็นไหมเอ่ย น่าจะไม่โฟกัส มันมี2หัวนะ มีหัวเล็กกับ มีหัวเท่านี้ เห็นไหมเอ่ย หัวแหลมอย่างนี้นะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งจะเป็นหัวนี้ ดีอยู่นะ ว้าย เห็นแผล น่ากลัว <laughs> เนี่ย ดูดิ สีสวยอยู่นะ ต่อไปเราจะไปโทน สีเหลืองดูมั่งนะ Melon Yellow ใช่ไหมเนี่ย ภาษาอังกฤษ เบอร์ 33 นะ เราจะมา โอ้โห สีสวยนะ เอาสีแบบพาสเทลให้ดูดีกว่า สีพาสเทล เอาสีชมพูดีกว่า ดูสีพาสเทลสวยนะ ทิ้งฝาไปเลยจ้ะ <laughs> โอ้โห สีพาสเทลก็คือ พาสเทล พาสเทล แล้วก็จะเป็น สีเขียวดีกว่า สีเขียวเขียว นี่ อันนี้ไม่ค่อยพาสเทลแล้วเนี่ย เฮ้ย ก็พาสเทลอยู่นะ เฮ้ย สีสวยอยู่ ดูสิ โอเค แล้วอยากรู้ว่าสีซ้ำเนี่ยมันหน้าตาเป็นไง ไม่ได้ลองเลย นี่ดีกว่า สีนี่ mint blue นี่นะ สีนี้ มือเราจะน่ากลัวหน่อยนะ ดูสิ โห พาสเทล พาสเทล สีสวยมาก สีสวยจริง มันก็จะมีครบทุกเฉดเลยนะ เอาสีอะไรดี สีม่วงไหม สีม่วงก่อน สีม่วง พาสเทล ลองสีพาสเทลให้ดูหน่อยนะ โอ้โห สวย สวยจริง คุ้มอยู่นะ เราคิดว่าคุ้มนะ จากที่เราซื้อพวก อันนี้ก็ ซื้อแบบอย่างเงี้ย ในห้างก็อยู่ที่ประมาณ40กว่าบาทไม่แน่ใจอ่ะ ก็พอๆกันนะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะ เนี่ย เนื้อสีก็พอๆกันเลยอะ ถือว่าคุ้มมากอันนี้ พูดกี่คุ้มนะเนี่ย แต่ว่าเราสั่งมาจากใน ลาซาด้า นะ ทุกคนก็ต้องจำร้านไม่ได้แล้วอ่ะ ให้ยืมโทรศัพท์พี่สั่ง แต่ถ้าใครเข้าไปดูก็คือ ก็หาร้านดูร้านดีๆอ่ะ ว่าส่งแน่นะ แล้วเก็บปลายทางอะไรเงี้ย ดูร้านที่คิดว่าจะไม่โกง ดูรีวิวที่รีวิวเยอะๆ <laughs> เราก็ดูแบบนั้นมา ดูดิ สีสวยนะ อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้ไอ้แท่งละ50กว่าบาท สีก็คือคุณภาพคล้ายๆกันเลยอะ ดูดิ แทบจะไม่ต่างกันเลยอะ แต่อันนี้คือ ได้มาใน180 เอ้ย 167สี เพราะว่ามันซ้ำอันนึง นี่เราจะดูสีนี้ สีนี้มันซ้ำมา เราใช้ไหมอะ เราคิดว่าเราจะใช้ไหม มันเป็นสีเทาอะ คลู คูเก สีเทาเย็นเหรอ ไม่รู้เหมือนกัน เนี่ย ได้สีนี้ซ้ำมาอันนึงอะ ดูสีอะไรดี สีน้ำเงิน น้ำเงิน น้ำเงินให้ น้ำเงิน น้ำเงิน อ๋อ ลากเส้นให้ดูดีกว่าเนาะ นี่ ชื่อ มัน เข้มมาก ส่วนอีกทางนึงก็จะเป็นอย่างงี้ ไม่ใช่หัวบัตรนะ เป็นหัวแบบหัวปกติอะ หัวเขียนแบบปกติอะ สีอะไรดี ลองมาสีไข่ไข่เนื้อเนื้อไหม ไข่ไข่เนื้อเนื้อเผื่อคนแบบ เอาไป สวยนะ โอเค เราก็ลองให้ประมาณนี้เนาะ ลองให้ดูประมาณนี้เผื่อแบบว่า ใครที่กำลังจะซื้อ เพราะว่า แล้วก็สวัสดให้ดูประมาณนี้เนาะ เนี่ยทั้งหมด สวยมาก เราก็จะถ่ายให้ดูประมาณนี้เนาะก็สำหรับใครที่อยากจะซื้อก็ ประมาณนี้ ดูจากรีวิวเราแทนเพราะว่าเราไปตอนที่เราก่อนที่เราจะตัดสินใจซื้อเราลองไปหาดูใน YouTube มันไม่ค่อยมีที่จะ ถ่ายให้ดูของจาก ลาซาด้า ส่วนมากมันจะเป็นแบบว่า เขาเรียกอะไรอ่ะมันจะเป็นพวกโคปิกพวกแพงๆอ่ะที่แท่งละ200 บาทอ่ะ อันนี้คือยี่ห้อนี้นะ โอเค ประมาณนี้เนาะก็ใครที่จะสั่งจาก ลาซาด้า แต่ Shopee ไม่แน่ใจก็น่าจะมีนะแต่อันนี้เราสั่งมาจาก ลาซาด้า นะก็ดูร้านดีๆนะ แล้วก็อาจจะแบบเก็บปลายทางก็ได้ แต่ว่าไม่รู้ว่ามัน จำราคาแม่นๆเลยอะจำไม่ได้แต่ว่ารวมส่งมาที่เราเราอยู่แถวปริมณฑลอะรวมค่าส่งแล้วอยู่ที่522 บาท คุ้มอยู่นะ โอเคลองไปตัดสินใจดูกันนะ บาย